สวัสดีครับผมชื่อนายธีรุแสงจันทร์นะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ วันนี้ผมจะมาสอนการประมวลผลภาพถ่ายทางอากาศไร้คนขับโดยใช้โปรแกรม Agisoft Metashape นะครับผม จากเหมืองแม่เมาะนะครับผม ก็ให้ทุกคนเปิดโปรแกรมเข้ามาเลยนะครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็นการนำรูปภาพเข้านะครับผม แล้วก็คลิกขวาได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ Add แล้วก็ Add Photo นะครับผม แล้วก็ไปที่ไฟล์งานที่เราจะนำข้อมูลเข้ามานะครับผมผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็นำข้อมูลเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับผม ก็อันนี้คือการนำเข้ารูปภาพภาพถ่ายทางอากาศนะครับผม ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นการวันนี้จะมีการตัดภาพถ่ายทางอากาศ สร้างหาจุดความสูงและความหนาแน่น แล้วก็การสร้างโครงข่ายสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า แล้วก็สร้างเนื้อภาพ การสร้างแบบลำดับเชิงเลขหรือเดม สร้างแผนที่ภาพถ่าย การสร้างรายงานการประมวลผล แล้วก็นำงานที่เราประมวลผลแล้วครับ ไปใช้งานในแอปต่างๆ ได้ครับ อย่างวันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นเช่น ArcMap นะครับผม แล้วก็พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับผม เราก็มากดตรงนี้นะครับผมที่รูปกล้องนะครับผมเพื่อแสดงจุดที่เรานำเข้ามานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนค่าพิกัดนะครับผม ไปที่ตรงนี้นะครับผมเราจะเปลี่ยนเป็น UTM Zone 47 นะครับผม แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการปรับแก้ภาพจุดนะครับผม แล้วก็ไปที่ Workflow นะครับผม ก็ Align Photo นะครับผมเพราะผมจะปรับเป็น Medium นะครับ แล้วก็กดโอเคครับผม หลังจากนั้นรอการประมวลผลสักครู่นะครับผม เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วภาพที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็เอาจุดสีฟ้าออกนะครับผม กดตรงรูปกล้องเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับ เราจะได้แผนที่แบบนี้ขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มจุด GCP นะครับผม มาที่ตรงนี้ครับ Reference นะครับผม กดมาที่ตรงนี้นะครับนำจุด GCP เข้ามานะครับ กดโอเคครับผม ปรับตรงนี้เป็นคอมมาแล้วก็ตรงนี้เป็น 2 นะครับผม นี่ก็จุด GCP ของเราแล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็ถามว่าแน่ใจไหมจะเอาเข้ามาแล้วก็กด yes to all นะครับผม นี่ครับจุด GCP ของเราก็จะเข้ามานะครับผม นี่ครับจุดของเราจะเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นเราจะเป็นการ ปรับจุดภาพนะครับผม โดยมาที่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ แล้วตรงนี้รูปธงนะครับ แล้วกดคลิกขวาครับ แล้วกดมาที่ไฟล์ Photo ครับ แล้วกดคลิกไปเลยนะครับผม นี่คือรูปธง A1 นะครับผม ต่อไปเราจะมาแก้ จุดทีละจุดกันนะครับผม แล้วก็ แก้ไปเรื่อยๆนะครับ จุดไหนที่มีความใกล้เคียงเราก็จะปรับแก้ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ทำอย่างนี้ให้ครบ 5 จุดนะครับผม แก้เฉพาะอันที่มีรูปธงนะครับ อันไหนไม่มีรูปธงเราก็ไม่ต้องแก้นะครับ เพราะรูปนั้นจะไม่มีรูปธงครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับ A2 A2 ไม่มีรูปธงเหรอ A3 นะครับ